วัดหน่อยอะวัดยาวนะครับ
ใจเย็นใจเย็น ได้ยินแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ เพจเปตองสายชลเรามาทำการแสดงอยู่ที่สนาม
ไม่เลิกถึงว่าเยาวชน
เปตองราชมงคล คลอง6ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เนี่ยคุณหยกไม่ได้ไม่หยก
และนี่เรามาชมในการแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ในรอบรองชนะเลิศ
เกินเกินเกินเอาเอ๊ะ
เป็นการพบกันระหว่าง
ที่เรามั่นใจหน่อย
ทีมสมุทรสาครนี่นะฮะ ทีมสมุทรสาคร
ทางนู้นน่ะนั่งได้แต่มันร้อน
พบกับทีมกรุงเทพมหานคร
นะ เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
เป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 นะครับในรอบคัดเลือก
ไปดูแล้วเอาเห็นบ้างเขา
ภาค1ซึ่ง ปฐมเกมเป็นเจ้าภาพในการคัดเลือกนะครับ
ด้วย
อันนี้เป็นรางแรกนะครับสกอร์ 0-0
เป้
ว่า
เกินแล้วเหรอ
เที่ยวแรกโยนไปแล้วก็ระยะเกินนะฮะก็มีการตั้งวาง
เดียว แข่งเมื่อวานเหรอไม่เห็นเจอตัวเลย ไม่อ่อนแล้ววะ ไม่เห็นเมื่อวาน
ลูกนี้กรุงเทพโยนไปอยู่หลังเป้านะครับ
นี่เหรอ นึกว่าไม่เห็นเลยเมื่อวาน
ประมาณ 80 เซน
เดียวนั่งหงอยคนเดียวเมื่อวานมึงว่าทุกทีมึงอะ ใครตก
ซึ่งวันนี้ช่วงเช้ามีการแข่งขันไปแล้วนะครับเป็นรอบ8ตัดเข้า4และรอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศ
บ้านมา อันนี้เอาไว้เอาเหยื่อผมถุงเนี่ย
ใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบชิงชนะเลิศ
เอาเหยื่อไว้พี่ถุงเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้จะไปตกอีกของที่รีสอร์ท เอาเหยื่อกินด้วยกินเหยื่อแทนนะ
ผมที่พักผมว่ามีอะไรตกเต่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่
เอาใหม่เอาใหม่
สระทองยาวเลยผมก็เลยว่าเดี๋ยวเอามันต้องเบ็ดให้ เดี๋ยวว่าจะ
ขึ้นมาทีเดียว ขึ้นมาทีเดียวพี่โหนกเห็นเนี่ยถอยปูดเลย
เต่าเหรอ
เต่า ก้าวแรก
ทิ้งมันไปเอาใหม่
ยองเขาเล่นดีอยู่แล้วแต่คณะยองเขาได้แน่โน
ไม่เป็นไร
มากกว่า10 คะแนนแน่นอนครับผม
ใจเย็น ทางมันทิ้งกันไป
ตัดเรือยองไง ถ้าชนะยองได้ผมก็เหมือนเข้าที่หนึ่ง
ลูกนี้
ไม่มีเสียงไว้พี่ด้วย
เน้นโดด
ไม่ใช่ไม่มีเสียงคุณป๊อกไม่โดนลูกวิ่งออกมาตามลูกเลย
ไม่เป็นไรใจเย็น เห็นป่ะ โอเค
เป็นรางแรกนะครับ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดอกไม้แม่
ผมว่าติดมือ
เข้ากันขวา กันขวา
เอาลูกนี้กรุงเทพ
เอาเลยลูกเขาก็ได้ไปเปลี่ยนแล้ว
เรียกว่าบานเย็นไปด้วยเลยนะครับ
นี่
นะแค่เลยลูกเขาอะเพชร
ดูใคร
ห่างเยอะนะ
จะดูนู่น
เข้าแล้วไปเกี่ยวเป้าได้2 คะแนน
ไม่จะดูพี่โอแข่ง จะดูเดี่ยวแข่ง
เราต้องมานั่ง
ดูเดี่ยวแข่งกันเห็นไหม
ดู
พี่โออะ ถามพี่โอ
น้ำมันอ่ะ
ดูตัวแข่งกรุงเทพอะ
นะแค่เลยลูกเราแค่เปลี่ยนพอไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเอาสองหรอกเอาแค่เปลี่ยนพอ เอาแค่เปลี่ยนพอ ใจเย็นค่อยคิดไม่ต้องรีบ
ปากเล่นไม่เก่งนี่ แกปากเก่งไอ้เปิด
ลูกนี้
เล่นปากเก่ง
เรียกว่าจุงนางได้นะครับ1คะแนนในสนามตอนนี้ยังเป็นของทีมสมุทรสาคร
ทัน
ลูกหมดแล้วนะครับเหลือกรุงเทพ1ลูก
มันร้อน อยากซ้อมแต่มันร้อน
ลูกนี้ตีโดนรับ 2ตีติดรับ3คะแนน
อยากซ้อมแต่มันร้อน
เออทำให้ไม่รู้ออกได้ออกตีโดนตรงนี้
ชัก
ได้กี่แต้มเวท
หลุยด้วยครับ
มีอ่ะ
1คะแนนตอนนี้สมุทรสาครขึ้นนำไปก่อนนะครับ ด้วยสกอร์1-0
สาครหนึ่งครับ
สวัสดีด้วยครับ คุณสมบัตินะฮะ
เย็นดูจุดก่อนหนู ที่เรามั่นใจอ่ะ
รายการนี้เป็นรายการเยาวชนนะครับในรอบคัดเลือกภาค1ระหว่างทีมสมุทรสาครพบกับทีมกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวเปิดให้เขาตีเลย
เล่นในระยะประมาณ7 เมตร
ตามกดเลยเยอะ ไอฟิวเข้ามาดูอย่างฟิว แล้ว มั่นใจหน่อย
โอ้โหลูกแรกถือว่าตั้งโซนดีนะครับ
นั่นแหละแค่นั้นแหละเล่นง่ายๆร้อนร้อนเหงื่อท่วมมา
สมุทรสาคร อยู่หน้าเป้า ประมาณศอกหนึ่งได้ครับ สวัสดีด้วยครับคุณดามนะครับล้อมกระโทกนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ให้พี่น้องของเราได้ชมไปด้วยเลยนะครับ เอาลูกนี้คาแรคครับ ก็ยังเปิด โซนข้างหน้าได้นะครับ
ได้แต้มอยู่แล้วมันได้แต้มลูกบน
นี่เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับก็เรียกว่ามีประเภท หญิงเดี่ยวชายเดี่ยวแล้วก็คู่ผสมนะครับ
อ๋อเชื่อไหมมันจบแล้วเพิ่งจบตรงไหนเพื่อจบตั้งนานแล้วมั้ง
ลูกนี้เปิด บ่อฮอด
ไม่ถึงขาดไปเยอะ ใกล้เราเยอะ
อีกสายหนึ่งก็เป็นการพบกันทางนู้นนะครับคู่หญิง
จะวางได้เหรอ
หญิงเดี่ยวนะครับระยอง ยังไม่ทราบว่าพบกับทีมจังหวัดใดนะฮะ
นนท์ครับ
อ๋อจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ไม่เอาแล้วเปิด ถ้า
ขอบคุณครับ
เปิดได้นะถึงแล้ว หาจุดเติมเอา
ดูเรื่องนี้กรุงเทพเข้าลูกนี้สวยฮะ
ไม่โดน
แต่ลูกหมดมือแล้วนะครับเหลือทางด้านสมุทรสาคร2เหล็ก ลูกนี้ตีโดนเก็บแต้มเลยครับ
อย่าซีเรียสตีธรรมดา
ขอบคุณครับ โอ้โหลูกนี้
สวย จ้า
สมุทรสาครตีสลับดอกเลยฮะ
แค่เลยลูกล่างไปทำให้เบาอ่ะเบาอ่ะแค่เลยลูกล่างได้แต้มแล้ว
อย่าช้ามากจับเวลาอยู่
2 คะแนนในสนามได้ไปแล้วนะครับ
เขาไม่จับเวลาเนี่ย
ครับ
ไหนต่อให้
3 ชั่วโมง
แต้มนำอยู่ไม่แล้ว
เยอะ
ลูกนี้จะเข้ามาเก็บแต้มที่ 3
แหมน่าจะตายที่หายไป
ฮะ
น่าเจอกระต่าย
เออนำมาด้วยไม่ได้ข่าวเลยนำมา
น่าเจอกระต่ายอะไรก่อน นำอย่างดีอย่างดีเดิน3 แต้มสองเปิดเลย ไปเลย
เนี่ย
สมบูรณ์แบบนะ
แต้มไปดูก่อนเรียนเพชรให้ดูก่อนได้แต้ม ให้น้องก็ดูก่อน 3 แต้มครับ
ตกลง3นะครับสกอร์ขึ้นไปเป็น 4-0แล้วนะครับ
3 แต้มไม่ต้อง ตาเพชรดูจุดก่อนก็ได้ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ทีมสมุทรสาครนำ
ดูจุดที่เราเล่นได้อะเราไม่ต้องหนีเลยที่เราสู้ได้อะ เรามั่นใจตรงไหนอะลูกวางอะ ตรงไหนเราเข้าได้อะ โอเค ใจเย็นเพชรดูจุดดีๆ
น่าจะโยนในระยะประมาณ 8-9 เมตรนะครับ นี่ใช้13คะแนนใช่ไหมครับ
ครับ
รอบรองชนะเลิศ ใช้13คะแนนนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าไปสู่
ฮะ
ในรอบชิงนะครับซึ่งสายนี้ก็มีสมุทรสาครพบกับกรุงเทพ อีกทางหนึ่งก็เป็นทางด้านนนทบุรีพบกับระยอง นนท์
ดีๆเขาแหม่เขาไม่ทำ เราตีไม่ได้เลย ตีไม่ไหวทำได้ถามมา ใจเย็นหนูไม่รีบไม่รีบ
นี้เปิดอยู่หลังเป้านะครับน่าจะอยู่ประมาณ70
ดีแล้ว
เซน
ดีแล้วใจเย็น ลื่นใช่ไหมล้างมือป่ะ เอาจุดอย่างเดียวเอาจุดตรงอย่างเดียวแล้วเราค่อยว่ากัน
กรุงเทพ ไปดูระยะนะฮะจุดตก ลูกนี้ สะดิ้วแบะแซเลยฮะ
แหละลง ใช่
สวัสดีครับทนายโบ้ครับ
หน่อยลอยหน่อยถ้ามันขึ้นจุดเสียบอะมันขยับหมด
กลับวันไหนครับเนี่ย
พวกนี้ต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนแสดงว่า
ลูกนี้กรุงเทพโยก เดินนิ่มๆสวยฮะ
เอาเลย ตีมั่นใจตีได้เลย ระยะดูก่อน
ดู สมุทรสาคร เดินดูระยะเลยนะครับ
มันเข้าอ่ะ
นี้ หลุยครับ
เย็นเพชรเย็น save ก่อน save ก่อน มีไฟเยอะ save ไปหมดไหมล่ะ ตีขวาเลยเฮีย ขา save ก่อน
ทนายกลับวันที่25 <coughs> อีกคู่นะครับ ประเภท หญิงเดี่ยวก็จะเป็นของทางด้านจังหวัด
เฉยไม่ได้เข้าเอา
ระยองพบกับชลบุรีครับ
ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรเพชรเอาแค่ตัดเฉย
ลูกนี้เข้าเซฟ
เฮ้ยสวยนั่นแหละอย่างนั้นแหละสวยแล้ว
ถือว่า เซฟไว้ดีนะฮะ
อะไรดีแล้วเชื่อพี่ดิ ถ้ามึงตีผิดอะไรเสียแน่ๆแหละแล้วเราเปลี่ยนเขาต้องเข้าเอาก่อน
หนึ่งคะแนนในสนามตอนนี้เป็นของทีมกรุงเทพมหานคร
ถ้าตีเดินฝั่งเขาผิดถ้าลูกหมดแล้วไม่ตีแน่เลย
คือจะอยู่ในมือลูกสุดท้ายจะเข้าไปเก็บแต้มที่2
ลูกเขาหมดเลยแต่ลูกเขาออกนอกหนังข้างๆที่ต้องตี ถ้ามันเขาเข้าตีต่อลูกตัดเข้าได้
ลูกนี้ยกเดินไม่ถึงนะฮะ
แต้มเก็บมาไม่ต้องตีต้อง เป็น
กรุงเทพได้1นะครับทำให้สกอร์
เข้าไปค่อย
ตามมาเป็น1-4นะฮะ
ยอมเสี่ยงน้อยดีกว่า
ทางด้านสมุทรสาครยังคงนำอยู่นะครับ
มีแค่แต้มนึง ซื้อเข้าหน่อยนนเข้าดีตีดีมันเล่นเล่นอยู่แล้ว ตีไปมันเข้าได้หมดแหละสนาม
กรุงเทพจะขึ้นมาคุมโซน จังหวะยังอยู่ในโซนครับ
อาพี่ดูจุดหน่อยหนู
ประมาณ50 เซน จากเป้า สมุทรสาครเดินดูลายครับและจุดตกนะครับ
มั่นใจหน่อยนิดเดียว
นี่เป็นการแข่งขัน รอบคัดเลือกภาค1นะครับ ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับเยาวชนนะฮะ รอบรองชนะเลิศ ลูกนี้
ตรงไหนก็ได้
เราอยู่ที่สนาม
เย็นเย็นเข้าใหม่เย็นหนู
เปตอง ราชมงคล คลอง6ธัญญะปทุมธานีนะครับ
ฮะ อยู่ใหม่ก็ได้นะไม่ได้อยู่ แต่มั่นใจนะหนู
สกอร์ตอนนี้สมุทรสาครนำกรุงเทพนะครับด้วยสกอร์4-1ครับ อาดลาดครับ
สวยแล้วสวยแล้วนะ นิดเดียวคุมหนักนิดเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซฟไว้หนู
เฟสของคุณณมหาชัยเชียร์สมุทรสาครสู้ๆ
นี่
ลูกนี้สวยนะ
แค่นี้
แต่พอดีลูก สุดท้ายนะครับ กรุงเทพเหลืออีก2เหล็กนะครับ ถ้าตีโดนลูกนี้จะเก็บแต้มนะครับ
จุดแรกมันแขกไปหน่อยเหี้ยถ้าอยู่ตรง
ตีโดนรับ 1ตีติดรับ2 คะแนน
ข้างกูให้ตีไอ้เหี้ยมันอยู่อย่างนี้มันตีไม่ได้อะตีสมมติ
สวัสดีครับคุณ
อยู่ไหน
สงวนน
ที่สองแล้วมันลอยไปว่าแม่งนี่
ครบึงกาฬ ครับผม
เออน้ำเปล่าเย็นหน่อยนะ แข็งนี้มันจะกินน้ำเปล่าอย่างเดียว ลูกแรก
ลูกนี้ตีเปลี่ยนเกมได้ครับ วันนี้
แพ้เสร็จไปแท็กที่เห็น
แข่ง
อยู่ซ้ายอยู่ขวาไว้ตี
ประเภทหญิงเดี่ยว
เออยากถ้ามันอยู่ซ้ายอยู่ขวา
ชายเดี่ยวและคู่ผสมครับ
อันนี้ตีออกไม่กระจายหมดนะ
และ ตอนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วครับ
มันทำงานไปเรื่อย
บุคคลข้างนอกเข้ามาชมได้ครับเข้ามาชมได้แต่ก็ บริเวณรอบนอกครับอย่างของผมก็ไม่ได้อยู่ ข้างในที่โซนในเขามีเชือกขึงนะฮะมีเชือกขึง ได้1คะแนนครับทำให้สกอร์ตามมาเป็น2-4ครับ นี่ฮะท่านอยู่ในเบ้าอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเฉพาะนักกีฬาแล้วก็ ผู้ฝึกสอนแล้วก็ ทางด้านคณะกรรมการนะครับ
แก้วกับซี่
เขาจะมีเชือกขึงไว้ให้ไม่สามารถเข้าไปบริเวณนั้นได้ เราจะชมในบริเวณรอบนอกครับ นี่ครับมีเชือกขึงอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเวลาทำให้
ที่เดิมเลยเอสจุดเดิมเลย
ไลฟ์สดเก็บมุมก็ค่อนข้างจะ
เอสสองที่
ไม่ค่อยได้มุมที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ คุณมิ่งขวัญสมุทรสาครสู้ๆ
สู้ๆนะ อย่างเงี้ยพี่ตาลบอกสู้ๆนะเบสไปช้า ตั้งใจหน่อยหนูกล้าเล่นเลย มึงไม่ต้องบอกมันนี่มันแข่งอยู่เฮ้ยไปเรียกมันไอ้ขี้อ่ะ ให้กำลังใจไง ปล่อยเลย มันอยู่ในเกม มองหลังยิ้มจริงไม่โดนลูก
สมุทรสาครลูกนี้
ถึงแล้ว
บ่ฮอด
ไม่ถึงอ่ะ อะไรอะไรใหม่ตรงๆนั่นแหละ ไม่ถึงเลย ขึ้นไปหน่อยมันจะสวย เป็นเมนไม่รู้ดอกมาบ้าง
ไม่กินเลย
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเด้อเด็กน้อย ไหนถึงจุดอย่างเดียว เพิ่งเห็น
ลูกนี้สวยนะฮะ สมุทรสาครเปลี่ยนนะครับ มาดูผู้เล่นทาง กรุงเทพนะครับ สกอร์ตอนนี้4-2นะครับสมุทรสาครยังคงนำอยู่นะครับ และรอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศ เอาชนะก็ได้เข้าสู่ในรอบชิงชนะเลิศ
หาย
แข่งขันกัน13แต้มนะครับ13แต้ม
ไม่รู้เหลือไว้หน่อยมั้งไม่ใช่เอาไม้ผมไม่เอา
แบ่งกัน
ครับ ถามหามันนั่งอยู่นี่เอง
เอ้าลูกนี้เข้าด้วยเปลี่ยนด้วยนะครับ
นะ
โอ้โห
ได้สองรอบไม่ใช่โควิด อยู่คนเดียวเกิด
ไม่เปลี่ยนอะไรเลย
แพ้แมนแพ้แมนคน
แพ้กับสอง
แพ้กับสอง
ไม่เปลี่ยนไว้เพชรใจเย็นไม่เปลี่ยนนะมองไว้นะ
เดี๋ยวมันเมื่อยมันก็ต้องเหยียดขากูเราเป็นห่วง
ตีแล้วเดียวสอง
โอ้วิ่งผ่านมา
ตอนนี้ลูกเหลืออย่างละ1เหล็กนะครับ มาดูทีมของ ทางกรุงเทพ ดีจัก ขังหน่อย จะได้2คะแนนในสนามนะครับแต่ลูกหมดแล้วนะฮะเหลือทางลูกของสมุทรสาคร ชอบกีฬาเปตองมากครับขอบคุณที่ไลฟ์สดขอบคุณเช่นกันนะครับที่ติดตามชม
เอาติดง่าย ใจมัน
เย้
โอ้โหสุดๆลูกนี้
เหนียว
บอกสวยงามนะครับ ทำให้ทางด้านสมุทรสาครนะครับขึ้นนำไปด้วยสกอร์5-2 นะครับ
คิดมาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้กำลังให้เรือเป้ก่อน
ทำไมอ่ะผมผิดอะไรอ่ะ สารแข่งไกลไปมันเชียร์ไม่ได้ไง
เสียงดัง
ไม่ใช่ตาไปเชียร์ไม่ได้
ร้อน
มันไกล
ไม่ใช่ว่าเป้แล้วที่แข่งกับพี่เขาที่ปีนู้นที่ วัดเกียรติตุ่มอ่ะ เราชิงกันอ่ะ
โอ้โหลั่นเลยนะ
เชียร์ยังมวย
เออผมเชียร์เต็มเลยนะลั่นเลย
ลูกนี้สมุทรสาครเป็นฝ่ายโยนเป้ามาในระยะประมาณ8 เมตรครับ
ในโดม
สกอร์ก็นำไปด้วย5-2ครับ รอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศในประเภทการคัดภาค
มันแบบนั้นมัน
1นะฮะ
ไม่มี
ประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ วันนี้มีหญิงเดี่ยวมีชายเดี่ยวแล้วก็คู่ผสมนะครับ
มันแต่เรื่องนั้นเนี่ย
อยู่ห่างจากเป้าประมาณเมตรนึงนะครับ สนามเป็นสนามหินเกล็ดใหญ่นะครับสนามแข็งแล้วก็เป็นพื้นที่ เรียกว่า ไม่ได้พื้นที่เรียบเท่าที่ควรนะครับ
อะไรมันลงหินนี่เหรอ
เรียกว่าเล่นค่อนข้างจะควบคุมลูกค่อนข้างยากนะฮะ
วางเงินกัน
ลูกนี้กรุงเทพเข้าสวยเลยฮะ
เลยนะ
คืบหนึ่งจากเป้า
จะโดนเดียว
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้ติดตามเพจเปตองสายชลฝากติดตามด้วย
มา
เรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับทั้งเข้าทั้งตีนะครับสำหรับสมุทรสาคร